ศาลเพียงตา ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ศาลเพียงตาเป็นสิงสถิตของผีที่คุ้มครองดูแลที่ดิน โดยชาวไทยเชื่อว่าผีสามารถให้คุณหรือให้โทษได้ หากเซ่นบวงสรวงหรือบูชาไม่ถูกต้อง เช่น ผีขุนน้ำคือเทพอารักษ์ประจำต้นน้ำแต่ละสายซึ่งสถิตอยู่บนดอยสูง ผีขุนน้ำมักอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ ชาวบ้านจะอัญเชิญมาสถิตที่หอผีที่ปลูกอย่างค่อนข้างถาวรใต้ต้นไม้เหล่านี้ ผีขุนน้ำที่อยู่ต้นแม่น้ำใดก็มักจะได้ชื่อตามแม่น้ำนั้นเช่น ผีปันน้ำจากเทือกเขาผีปันน้ำในภาคเหนือหรือผีมดและผีเมง คือผีบรรพบุรุษตามความเชื่อของชาวล้านนาคำว่ามดหมายถึงระวังรักษาส่วนผีเมงนี้เข้าใจกันว่ารับมาจากชนเผ่าเมงหรือมอญโบราณ ผีเจ้าที่หรือพระภูมิเจ้าที่ คือผีที่รักษาอยู่ประจำที่ใดที่หนึ่ง เป็นผู้ดูแลรักษาเขตนั้นๆดังนั้นคนโบราณเมื่อเดินทางและหยุดพักที่ใด จึงมักจะขออนุญาตเจ้าที่ทุกครั้ง นอกเหนือไปจากผีดังกล่าวแล้วในแต่ละท้องถิ่นยังมีผีอีกหลายประเภทเช่นผีกระหรือผีจักระเป็นผีที่มักเข้าสิงผู้คนเพื่อเรียกร้องจะกินอาหารเมื่อเข้าสิงใครก็จะแสดงกริยาผิดปกติไปเมื่อคนสังเกตเห็นก็มักจะร้องขอกินอาหารและจะกินอย่างตะกระตะกรามจึงเรียกผีกระตามลักษณะการกิน เป็นผีที่อยู่รักษาสถานที่ต่างๆเช่นวัดร้างถ้ำหรือที่ซึ่งมีสมบัติฝังหรือซ่อนอยู่ ผีกระยักษ์จะคอยพิทักษ์สมบัติเหล่านั้นจนกว่าเจ้าของจะรับทรัพย์สินเหล่านั้นไป ในกรณีผีกระยักษ์ที่อยู่ในวัด เล่ากันว่ามักจะเป็นวิญญาณของพระหรือเจ้าอาวาสที่ผิดวินัยเมื่อตายไปแล้วเกิดไม่ได้ จึงต้องทำหน้าที่พิทักษ์วัดไปจนกว่าจะสิ้นกรรม รูปร่างของผีกระยักษ์นั้นไม่แน่นอนบ้างก็ว่าเป็นหมูตัวใหญ่ที่มีร่างกายเป็นทองแดง บ้างก็ว่าเป็นสุนัขใหญ่สีดำสนิททั้งตัว ผีมีความผูกพันกับวิถีชีวิตของชาวไทยมาตั้งแต่โบราณ ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย จนเกิดเป็นข้อห้ามเป็นคลำในภาษาอีสานต่างๆที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคไป เช่น ห้ามกินเลือด ห้ามเลี้ยงนกฮูก นกเขาแมว นกแสก และค้างคาว ห้ามเคาะจานข้าว ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน หรือห้ามเผาศพในวันศุกร์เป็นต้น ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับศาลเพียงตา หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ